สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมนะ sukieman ครับก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Ghost M เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับก็มาทำคลิปเกี่ยวกับนะครับแนะนำไกด์นะครับตัวละครนะครับตัวของนินจานะครับหรือว่านักฆ่านะครับใช้กรงเล็บนะครับฝ่ายอธรรมนั่นเองนะครับก็ตัวที่ผมเล่นตัวนี้เป็นตัวรองเนาะมันไม่ใช่ตัวหลักนะครับเป็นตัวรองนะแต่ว่า <laughs> เล่นแล้วสนุกมากเลยนะครับตัวนี้โอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวในเรื่องของ skill แล้วก็ของสวมใส่เนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูกสะดวก 24 ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ SKM1 เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ ถ้ากำลังมองหานะครับตัวของ Cloud นะครับเอาไว้เปิดบอทฟาร์มนะครับ auto 24 ชั่วโมงนะครับแนะนำตัวนี้เลยครับ LD Cloud นั่นเองครับ LD Cloud นะครับคือ Cloud ที่เอาไว้ปล่อยบอทใครที่เล่นเกม auto นะครับเปิดบอทเนี่ยต้องเปิด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถเปิด run ได้ผ่าน LD Cloud ได้เลยครับ run ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะลงผ่าน PC Client ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็นะครับ1 Cloud เนี่ยสามารถ run ได้หลายจอมากเลยนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยต่อวันถูกมากๆเลยนะครับระบบ network เนี่ยเสถียรแน่นอนครับไม่มี lag แน่นอนนะครับก็ต้อง cloud นี้เลยครับ LD Cloud นะครับทดลองใช้ฟรีนะครับ2ชั่วโมงกดลิงก์ที่ใต้นี้ได้เลยนะครับ LD Cloud Phone ครับฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปครับเป็นนินจานักฆ่านะเป็นกรงเล็บนะครับแล้วก็ฝ่ายอธรรมนะครับอันนี้นะครับเป็นตัวละครที่อัพ status นะครับเป็นเรื่องของ DEX เนาะผมเนี่ยก็จะลง DEX เหมือนเดิมครับ DEX ล้วนนะครับ DEX ล้วนเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครมาเล่นตามเนี่ยแล้ว item ไม่เยอะเนี่ยผมว่าถ้าไปลง DEX ล้วนเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าอยากแรงนะครับก็ลง DEX ล้วนได้เนาะแล้วก็นะครับอีกอันนึงนะครับก็คือ DEX 3 Con 1นะครับเล่นแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็เล่นได้ตั้งแต่แบบทุกเลเวลเลยนะครับ DEX 3 point Con 1 point นะครับหรือว่าใครอยากเล่นสาย Con ล้วนก็เล่นได้นะครับแต่ว่าสาย Con ล้วนเนี่ยแนะนำไปหลัง 60-70 นะถึงจะเล่นได้นะครับเพราะว่า damage ในช่วงแรกเนี่ยมันค่อนข้างน้อยถ้าเราไม่อัพ DEX เนาะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดู detail ตัวของผมนิดนึงนะครับแม่นยำเนี่ยถ้าสูงสุดนะครับในช่วงเลเวลนี้นะครับใน 80-90 เนี่ยก็แนะนำอยู่ที่ 115 ขึ้นไปนะครับก็จะทำให้เราตี monster ตั้งแต่เลเวล 80 ขึ้นไปเนี่ยแทบจะไม่มิดเลยนะครับก็โดนทุกดอกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวละครนะครับกรงเล็บอธรรมเนี่ยนะครับแนะนำนะครับไปหาค่า critical เนี่ยเยอะๆนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับแล้วก็ตัวของ crit damage นะครับ critical rate เนี่ยจริงๆแล้วควรจะอยู่ประมาณสัก 30 ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปไม่ได้ก็อาจจะอยู่สัก20นะครับประมาณนั้น 30 นี่คือรวม buff แล้วนะ buff ให้เหอะอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ crit damage เนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณสัก 240 250นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าใครที่สามารถทำได้เยอะกว่าเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคนะครับตัวนินจานะครับอย่างที่บอกไปว่า stat คือ DEX ล้วนหรือว่า DEX 3 Con 1นะครับแล้วก็ stat ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าหลบหลีกนะครับที่ผมเล่นก็คือผมมาเล่นหลบหลีกเลยผมจะเล่น DEF นะครับเพราะว่าหลบหลีกนะครับถ้าเราจะทำสุดเลยนะครับเราจะต้องไปทำ item นะครับพวกเนี้ยที่มันเป็น off ด้านบนเนี่ยเป็นหลบหลีกทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่านะครับถ้าเราจะไปพึ่งนะครับตัวของหลบหลีกอย่างเดียวกับ skill นะครับอันเนี้ยไม่คุ้มนะครับก็คือจะต้องพึ่งของสวมใส่ทั้งหมดเลยแล้วก็ลงถึง skill ด้วยนั่นเองนะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่เล่นหลบหลีก pure เลยเนี่ยนะครับเล่นกึ่งๆกลางเนี่ยก็แนะนำนะครับเล่น DEX ล้วนแล้วก็ไปใส่ DEF ดีกว่านะครับโอเคอันนี้ก็คือเรื่องของ stat นั่นเองนะครับมาดูของสวมใส่นิดนึงนะครับของสวมใส่นะครับเน้นค่าอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับอันนี้ผมทำเป็นเซต PVE เนาะก็คือฟาร์มแต่ monster ฟาร์ม EXP อย่างเดียวนะครับก็จะใส่เป็นด้านบนนะครับ EXP ล้วนนะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับเลเวล 70-80 ขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าจะใส่ของ item นะครับก็แนะนำว่าด้านบนนะครับ op หลักเนี่ยก็เป็น op นะครับที่ไม่มีนะครับอยู่ด้านล่าง อย่างเช่นพวกนะครับอย่างcritical damage critical rate 1% critical damage 5%หรือแม่นยำนะครับ3ค่านี้จะเป็นค่าหลักที่ใช้ทั้ง PVE และก็ PVP เลยนะครับโอเคนะครับอันนี้ของผมนะก็เป็นเซต PVE เนาะก็เก็บฟาร์ม monster อะไรเงี้ยก็จะเป็นEP เพิ่ม EP 2%นะครับด้านล่างก็จะคล้ายๆกันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของด้านล่างนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์รองเนี่ยนะครับอันนี้แนะนำนะครับให้เหมือนกันครับเซต EP นะครับก็เป็น XP ตรงนี้เพิ่มเนาะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของ PVP ตีแต่คนเนี่ยนะครับก็ DEX ล้วนเลยนะครับ DEX ทั้งหมดเลยนะครับจะดีที่สุดนะครับถามว่า PATK 30 นะครับมันใช้ได้ไหมนะครับPATK เนี่ย30เนี่ยก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าไอตัว PATK เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมากถ้าเทียบกับ DEX 6 DEX 6เนี่ยคือสุดแล้วนะครับก็ใส่ DEX 6ไปให้เรียบร้อยนะครับส่วนอัญมณีนะครับก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนว่าจะใส่ตรงไหนนะครับถ้านะครับเราเล่น DEX ล้วนนะครับเราอาจจะเลือกที่จะใส่ Con นะครับเพราะว่าราคามันถูกกว่า แต่ว่าถ้าใครจะเอา damage สุดเนี่ยก็แนะนำว่า DEX ล้วนนะครับใส่ DEX 10 ขึ้นไป 12 ขึ้นไปไอ้พวกนี้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าราคาก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคนะครับส่วนธาตุของอาวุธและก็ชุดนะครับอะไรบ้าง อันนี้นะครับถ้าแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของไฟอยู่นะครับเป็นเรื่องของไฟอยู่นะครับเพราะว่ามันติด burning ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนชุดเนี่ยนะครับถ้านะครับเป็นตัวของ PVE นะครับก็แนะนำยังเป็นเหล็กกับดินนะครับแล้วก็ถ้าเป็น PVP เนี่ยแนะนำเป็นไฟหรือว่าเป็นน้ำนะครับประมาณนี้นะครับโอเคส่วนประดับเหมือนกันครับประดับก็จะเป็นไฟเป็นน้ำนะครับเป็นสายป้องกันนั่นเองนะครับโอเคและนี่ก็คือตัวของ stat เนาะเรามาดูเรื่องของ skill นิดหนึ่งนะครับว่าอัพแบบไหนยังไงบ้าง อันนี้คือตัวของผมเองนะผมอัพแบบนี้เนาะโอเคนะครับวิชาทั่วไปแน่นอนว่าอัพอันนี้เต็มนะฮะขั้นหนึ่งนะครับมาเริ่มแรกเนี่ยผมไม่อัพไอ้ตรงนี้นะสลายพิษนะครับไทม์ไลน์แรกคือไม่อัพนะให้เรามาอัพตัวนี้แทนครับแบบนี้เลยนะครับมาถึงอัพเหมือนเดิมครับ 1 1 1 1 นะครับแล้วก็อัพกรงเล็บจู่โจมตัวนี้ให้ 10นะครับเพราะว่า skill เนี่ยมันจะได้แรงขึ้นทุก skill นั่นเองนะครับอัพให้เต็มนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราอัพตัวนี้นะครับให้เต็ม 20นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับมาดูที่ตัวนี้ครับฝ่ายนะครับอัพไป2นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวของขั้น1ตรงนี้นะครับกรงเล็บฟาดฟันเนี่ยผมอัพเพราะว่า นะครับผมใช้ตอนที่เป็นไทเหอเลย 72 เลยนะครับก็เลยอัพไว้แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเอาจะเอา damage นะครับก็มาอัพตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมขี้เกียจรี skill เนาะก็เลยต้องอัพตัวเนี้ยตั้งแต่เลเวลแรกๆนะครับจนถึง 72 เลยจะได้ไม่ต้องรี skill นั่นเองนะครับเอาไว้อย่างละหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะจบประมาณนี้นะครับพอถึงขั้น2นะครับเปลี่ยนคลาสนะครับให้เราอัพตัวนี้เลยครับวิชาทะลวงกระดูกเนี่ยไว้ 20 เลยเพราะว่า 20 point นะครับมันจะอยู่ที่ ATK 20% นะครับแล้วก็ตัวของ cooldown นะครับ buff ต่างๆเนี่ยมันจะใกล้ๆกันทั้งหมดเลยนะครับ buff นะฮะมันจะอยู่ประมาณ 120 วินาทีนะครับแล้วก็ตัว cooldown เนี่ยอยู่ที่ 125 นะครับมันก็จะมี gap ช่องว่างอยู่ที่ 5 วินั่นเองนะครับตัวนี้ถือว่าว้าวเลยนะครับถือว่าว้าวเลยนะครับอัพเป็นแบบนี้ครับหลังจากนั้นนะครับกรงเล็บนะครับ skill อัพอะไรบ้างก็ยังแนะนำนะให้เป็น 1 1 1 นะครับอัพแบบนี้นะครับ1 1 1 เนาะไอตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้จริงๆเอามาใช้ได้แต่ว่าผมลองแล้วมันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมเท่าไหร่นะครับบางคนบอกว่าเอามา loop skill อัพเลยได้ไม่มีปัญหาไม่ติดอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้ามาเล่น loop แบบผมเนี่ยผมจะทำแบบนี้นะครับก็คือจะอัพตัวเนี้ยไว้แค่ 10 เองนะครับแล้วก็อัพกรงเล็บตัวเนี้ยสัก 10 เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้อย่างละ 10นะครับเพราะว่าอะไรนะครับตัวนี้นะครับ skill ตัวเนี้ย skill สุดท้ายถูกไหมตัวนี้ครับมันมีโอกาสที่อยู่ 40% เลเวล 10 นะครับมันจะติดพิษร้ายแรงนะฮะ20 วิซึ่งไอพิษตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าระยะ skill นะครับของเลเวลเนี่ยยิ่งอัพนะครับมันจะยิ่งไกลขึ้นนั่นเองนะครับถ้าผมอัพตัวนี้แค่เลเวล1มันจะอยู่สั้นมากนะครับแต่ว่าถ้าผมอัพตัวนี้เลเวล10นะครับมันก็จะค่อนข้างไกลนะครับเห็นปะมันจะทะลุไปเลยนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างไกลนะครับเนี่ยแบบเนี้ยมันเอาไว้ใช้ในการ PVP ได้ PVE ได้นะครับทะลุมอนอะไรพวกเนี้ยคือของดีเลยแต่ว่าผมเนี่ยอาจจะไม่อัพเต็มเพราะว่านะครับมันบางทีเนี่ยเวลาเราพุ่งไปไกลๆมากๆแล้วเนี่ยเราจะต่อ combo ยากนะครับก็เลยเอาไว้แค่ 10 นั่นเองนะครับแล้ว damage นะครับเราจะไปในลุ้นนะฮะกับ damage พวกนี้แทนนะครับ skill 2 skill นี้แทนนะครับ skill นี้ครับกรงเล็บมารสวรรค์ตัวนี้นะครับ skill นี้จะเป็น อยู่ที่เลเวล5ตอนนี้นะก็จะมีโอกาส 15% นะฮะที่จะทำให้ stun นั่นแหละง่ายๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ไกลมากนะครับไกลมากแล้วก็แรงมากด้วยนะครับตัวเนี้ยกับ2อันเนี้ยนะครับ2ตัวเนี้ยนะก็คือ damage มันใกล้ๆกันเลยถึงแม้มันจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะแรงกว่าก็จริงนะครับแต่ลองแล้วตัวเนี้ยรู้สึกว่าใช้แล้วมี mobility แล้วก็มีประโยชน์มากกว่าตัวนี้อีกนะครับก็บางคนก็อาจจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแค่ 10 มันก็เพียงพอแล้วนะครับก็อัพตัวเนี้ยขึ้นตาม 10 นะครับทีนี้นะครับมาดูกรงเล็บเหนือเสียงนิดนึงกรงเล็บเหนือเสียงเนี่ยมันอยู่ที่เป้าหมาย 4 ตัวนะแล้วก็ตัวเนี้ยโจมตีก็คือ 3 ครั้ง 3 ฮิตนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ cooldown อยู่ที่ 6 วิตัวนี้คือ damage ที่จะเอาไว้ burst นะครับ damage burst เลยนะครับนี่ 1 2 3 ตัวนี้นะครับ ทำไมถึงอัพเต็มตัวนี้นะครับก็เป็นอีก skill หนึ่งที่เอาไว้ burst บอส burst damage นะครับสำหรับตัวที่ถึกๆอะไรเงี้ยตัวนี้ของดีเลยนะครับเอาไว้ burst ได้นะครับเพราะว่ามัน3ฮิตแล้วก็มันก็แรงมากนะครับ ถ้าเทียบนะครับกับ ตัว skill นะครับตัวอื่นๆนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ 28,000 โดยประมาณนะครับถ้าตัวนี้นะครับมันตี3ฮิตมันก็จะแรงกว่านั่นเองแบบนี้นะครับ เนี่ย13,000 13,000 3 ฮิตก็30,000กว่าละใช่ไหมก็แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขก็คือมันต้องได้ตีนั่นเองนะครับถ้าตี burst บอสอะไรพวกเนี้ยตัวนี้เก่งมากนะครับก็อัพไปเถอะนะครับโอเคตัวนี้ก็คือ skill นะครับ skill ประมาณนี้นะครับมาพูดถึงไทเหอนิดนึงนะครับวิชาไทฮาวานะครับตัวนี้เหมือนกันเนาะหลังจากที่เราอัพแบบนี้นะครับให้เรากลับไปอัพตัวของขั้น1นะครับสลายพิษให้10นะครับ ตรงเนี้ยของผมเนี่ยผมคำนวณแล้วนะครับก็ประมาณอีก5เวลนะครับผมก็จะ63 64นะครับแล้วก็ใช้ไทฮาวาได้ก็ใช้วิชาสลายพิษตัวเนี้ยนะครับเป็นการ buff นั่นเองนะครับวิชาไทฮาวาของตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับนี่มันจะเป็น buff นะครับเอาไว้เพิ่มโอกาส critical นะครับแล้วก็ damage critical นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ยิ่งเยอะนะครับมันก็จะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็น่าจะเท่ากับอาชีพอื่นทุกอาชีพเนาะ 95% critical rate นะครับแล้วก็ 25% นะครับ critical damage นะครับก็อัพไว้แบบนี้นะครับพอถึงนะครับตัวของเลเวล72เนี่ยเราก็อัพตัวเนี้ยมาเต็มเลยเพราะว่าไอตัวของกรงเล็บฟาฟันเนี่ยเราอัพอยู่แล้วในช่วงแรกใช่ไหมพอ point มันเหลือก็มาลงไอกรงเล็บฟาฟันตัวเนี้ยให้เต็มนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเราจะใช้เป็นไทฮาวาในการเลเวลแล้วก็การฟาร์มหรือว่าการตีบอสต่างๆตัวนี้เลยนะครับอัพมาให้เต็มหลังจากนั้นนะครับไอตัว79ตัวเนี้ยเราไม่อัพเพราะว่ามันเป็นการหลบหลีกนะครับเราไม่เล่นสายหลบหลีกเราไม่จำเป็นต้องอัพนั่นเองนะครับถ้าใครเล่นสายหลบหลีกล้วนๆเนี่ยไอตัวเนี้ยอัพไปเถอะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากเพราะว่าไอเวอร์ชันนี้นะครับมันมีค่าแม่นยำนั่นเองนะครับอัตราการหลบหลีกเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับหลังจากนี้นะครับก็จะมีตัวของ86ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้ต้องอัพเต็มเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่ 3% นะครับจะติด stun นั่นเองนะครับแล้วก็สร้าง damage เพิ่มแล้วก็ต้องรอ patch เนาะพอ patch มาเนี่ยเดี๋ยวก็จะเปลี่ยน build อีกนิดนึงนะครับพอถึง80นะครับเราเปลี่ยนคลาส3เรียบร้อยนะครับมันจะได้จุติมาใช่ไหมเราก็อัพไอตัวของ skill ที่มันบวก def นะครับ600นะครับให้เลเวล10นะครับสำหรับคนที่ของ item ไม่เยอะพอนะครับก็อัพตัวนั้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบรู้สึกว่า def เราเยอะพอแล้วนะเราก็มาอัพเรื่องของ skill ให้มันเต็มไปเลยนะครับเพราะว่า damage มันจะได้แรงนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวของ ทั่วไปของวิชาขั้น2เนี่ยก็มีแค่วิชาทะลวงกระดูกเนาะแล้วก็เพิ่มพลังกายตัวนี้นะครับก็ต้องดูว่าเราโดน damage เยอะขนาดไหนน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเราเลือดไม่พอเรามาอัพตัวนี้ใช้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราเลือดพอแล้วเราไม่ตายพฤกษาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้โอเคครับเราก็มาดู macro set skill กันนิดนึงนะครับของผมเซตยังไงบ้างนะครับ macro set skill ผมเซตเป็นแบบนี้เนาะตัวของ macro นะตัวนี้นะครับผมจะพุ่งไปก่อน1ทีนะครับแล้วก็ใช้ตัวที่ผมอัพมาเพื่อรอไทเหอเนาะนะครับข่วนไปทีนึงพุ่งและข่วนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ตัวนี้นะครับที่เป็นแค่เลเวล1นะครับที่เราอัพไว้เนาะนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงศัตรูได้โดยที่เหมือนการ blink นะครับช็อตนะครับก็อัพตัวนี้ไว้1นะครับแล้วก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับข่วนนะครับ ข่วนเลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเราพุ่งไปนะครับเราพุ่งไปแบบนี้ปุ๊บนะครับเราข่วนทีนึงแล้วก็ใช้ skill ที่ช็อตพุ่งเข้าหาตัวมอนนะฮะปุ๊บนะครับแล้วก็ข่วน3ทีติด นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ครับโป้งเข้าให้แล้วก็นี่ครับ พอหลังจากเนี้ย cooldown skill เนี่ยมันจะกลับมาใกล้ๆกับตัวนี้พอดีนะมันก็จะ loop skill มันใหม่นะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ cooldown มันก็จะค่อนข้างที่จะเป๊ะมากนะครับอันนี้คือผมก็คิดมาแล้วล่ะประมาณหนึ่งนะครับลอง loop skill ดูนะครับว่ามันต่อเนื่องและลื่นไหลพอหรือเปล่านั่นเองนะครับก็เท่าที่ลองแล้วนะครับถือว่าโอเคเลยไม่ได้แย่เลยนะครับแต่ว่าถ้าไคเหอมันมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าแบบนี้โอเคไหมนั่นเองนะครับมาดูเรื่องภูตนิดหนึ่งนะครับภูตเนี่ยยังไงบ้างนะครับมาดูเรื่องภูตเนาะภูตนะครับถ้าเป็นบอสนะครับก็ยังแนะนำนะครับ2ตัวเป็นเสือแล้วก็หมา2ตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะว่า2ตัวนี้ PATK เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ได้คีย์ด้วยนะครับเสือเนาะแล้วก็ถ้าไม่มีเสือกับหมาใส่อะไรบ้างนะครับก็จะมี2ตัวนี้นะครับภูตม่วงที่ดีที่สุดของผมรู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้นะครับพายน้ำนะครับสาย PATK นะครับ 1% 0.5 crit rate แล้วก็ crit damage อยู่ที่ 8% นะครับได้ EP 2% นะครับตัวพายน้ำอีก1ตัวนะครับแล้วก็นะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ตุ๊กตาน้ำแข็งนะครับตุ๊กตาน้ำแข็งนะครับได้ crit rate ที่ 0.5 crit damage อีก 8% นะครับ PATK 1นะครับเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้น่าจะดีที่สุดในสำหรับสายกายภาพแล้วล่ะนะครับก็ใช้กัน2ตัวนี้คู่กันนะครับใน end game ได้เลยแล้วก็อัพดาวให้มันเนาะถ้าใครไม่มีตัวของบอสนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ามีบอสก็ใส่บอสนั่นแหละนะครับก็คือถ้า ตีคนตี monster ก็ใส่หมากับเสือแต่ว่าถ้าไปเรื่องของเลเวลนะครับถ้าเรามีนะครับเราก็ใส่คู่กับหนูหรือหมูก็ได้นะครับเสือหนูเสือหมูได้หมดเลยนะครับแล้วแต่เลยเนาะ โอเคครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวของ นินจากรงเล็บอธรรมนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวของผมเองที่ผมเล่นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไกด์ให้เพื่อนๆได้นะครับถ้าใครแบบว่าอยากลองเล่นตัวนี้ก็เล่นดูนะครับมันสนุกดีเนาะแต่ว่าถ้าใครบอกว่าผมมีไกด์ของผมแนวทางผมแล้วอะไรเงี้ยก็ดูแค่เป็นตัวอย่างดูเป็นไกด์ก็พอไม่ต้องไปลอกเลียนแบบผมเป๊ะเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นบิวที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับตัวผมนั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กันด้วยละกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับเกมนี้ครับ Ghost Soul M นั่นเองครับ